ครับสวัสดีครับนักเรียนและผู้ปกครองนะครับพบกับ คุณครูมานิตสนับบุญ ในวิชาประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ก็จะพูดถึง ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของท้องถิ่น จังหวัดปราจีนบุรี ในยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งในชั่วโมงก่อน ที่ผ่านมา เราได้พูดถึงจังหวัดปราจีนบุรีในวิดีโอคอลในภาพรวมไปแล้ว แต่ในวันนี้คุณครูจะพูดถึงใน ยุคตั้งแต่แรกนะครับในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เลย สมัยก่อนประวัติศาสตร์ของจังหวัดปราจีนบุรี ที่ได้มี หลักฐานทางโบราณคดี พบกันมากอยู่ที่เมืองศรีมโหสถ วันนี้คุณครูจะพามาชม คลิป วิดีโอเกี่ยวกับเมืองศรีมโหสถ ในโบราณสถานโบราณวัตถุ ที่เป็นหลักฐานทางโบราณคดีและแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดปราจีนบุรีในปัจจุบันกันครับมาพร้อมกันครับ
จังหวัดปราจีนบุรีเป็นเมืองที่มีความเป็นมาตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยมีโบราณสถานของเมืองศรีมโหสถ ที่อำเภอศรีมโหสถในปัจจุบันเป็นแหล่งท่องเที่ยวและได้ศึกษาเรียนรู้ สำหรับโบราณสถานเมืองศรีมโหสถตั้งอยู่ที่บ้านโคกวัด
ก็จะ ย้ายเวทีนะคะเราจะเข้าไปที่
ตำบลโคกปีบ เป็นเมืองโบราณสมัยทวารวดีขนาดใหญ่ มีลักษณะเป็นรูปไข่หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนลักษณะของเมืองมีคูเมืองและคันดินกำแพงเมืองล้อมรอบคูน้ำ ภายในเมืองมีโบราณสถานเป็นเนินดินสระน้ำบ่อน้ำ กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ก็มีหลักฐาน เกี่ยวกับ โบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆที่ขุดพบในบริเวณดังกล่าวเชื่อว่าจะมีความ เกี่ยวพันหรือเกี่ยวเนื่องกับศาสนาพราหมณ์ที่เข้ามา ในสมัยนั้น นอกจากนี้มีโบราณสถาน ที่สำคัญก็คือสระแก้ว เป็นโบราณสถานที่เป็นสระน้ำโบราณเป็นสระน้ำที่ขุดลงไปในชั้นของศิลาแลงธรรมชาติที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ทางนอกเมืองศรีมโหสถ ที่สระน้ำมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีทางลงทำเป็นขั้นบันได ผนังของขอบสระทุกด้านจะมีการแกะสลักภาพนูนต่ำเป็นรูปสัตว์ต่างๆเช่นรูปช้างสิงห์หมูกินรีรูปงูพันเสาสัตว์เหล่านี้มีความ เชื่อว่าเป็นสัตว์ ชั้นสูงสันนิษฐานเป็นสัตว์น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนา จากนั้นมาที่แหล่งโบราณสถานวัดสระมรกต นะครับตั้งอยู่ที่วัดสระมรกตตำบลโคกไทยเป็นกลุ่มโบราณสถานทางพุทธศาสนาขนาดใหญ่สร้างขึ้นทับซ้อนกันหลายสมัย เป็นลักษณะที่เป็นการก่อสร้างบนศิลาแลงและอิฐ เป็นส่วนใหญ่ มีการ ขุดค้นพบรอยพระพุทธบาทคู่ ที่อยู่บนศิลาแลง ที่ รอยพระพุทธบาทคู่สลักเป็นรูปธรรมจักรนูนสูงขึ้นทั้งสองข้างและก็ยังมีการสลักเป็นรูปกากบาท เป็นรอยพระพุทธบาทคู่ที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ใกล้กันก็ยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีการพบพระพุทธรูปและโบราณวัตถุจำนวนมาก มีความเชื่อว่าใช้ในการไปนำประกอบทางศาสนพิธีต่างๆและพบประชาชนนำไปใช้ดื่มกินรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับและก็สุดท้ายมาที่ โบราณสถานที่ต้นโพพระศรีมหาโพธิ์ ที่อยู่ในวัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ตำบลโคกปีบ ภายในวัดต้นโพเป็นต้นโพขนาดใหญ่ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยสันนิษฐานว่านำหน่อมาจาก ประเทศอินเดีย อายุกว่า 2,500 ปีแล้วนะครับ เป็นต้นโพขนาดใหญ่ที่คน เชื่อและก็ศรัทธาตามตำนานเชื่อว่าพระทวานำปยดิตเจ้าครองเมืองศรีมโหสถในสมัยที่ขอมเรืองอำนาจ มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา ได้ส่งสมณทูตเดินทางไปขอ กิ่งโพที่พุทธเจ้า ทรงตรัสรู้และก็นำ
เจอเลขเหรอ ฮะ
หน่อ หรือกิ่งโพดังกล่าวมาปลูกที่จังหวัดปราจีนบุรีโดยปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดปราจีนบุรี
อะไรอะ ไหนเจ็ดอะไร
788ได้ไหม
เป็นที่เคารพนับถือสักการะของคนทั่วไป
นะ
78
ไหนไม่เห็นเลย
เนี่ย78
หลังจากนักเรียนได้ ชม เมือง เกี่ยวกับเมืองศรีมโหสถ ซึ่งเป็น หลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญของ ความเป็นมาจังหวัดปราจีนบุรีในยุคทวารวดีเรียบร้อยแล้ว ในสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือ ให้นักเรียนได้เขียน ลงในสมุดนะครับบันทึกโดยดูจากใต้คลิปนะครับจะมี เอกสารความรู้ แล้วก็พร้อมๆคุณครูก็ได้วาง ใบความรู้ในไลน์ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะครับจะเป็น เนื้อหาบทเรียนที่คุณครูได้พูดกับนักเรียน ใน ปราจีนบุรีในยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับ